เราเอาน้ำให้เขา เราเป็นพระเนี่ย แทนที่เขาจะบริการเรา เราต้องไปบริการโยม เราไม่ได้ถือตัว นะ แต่คนที่เขารับเนี่ยเขาทำยังไง การที่ไหว้นั้นมีลักษณะหลายอย่าง ไหว้ขนาดนี้ ไหว้คนที่มีอายุน้อยกว่า ไหว้ตอบนะนี่ ไหว้ที่มีคนอายุ เท่าเทียมกัน ถ้าไหว้อายุ คนอายุที่มากกว่าก็ประมาณนี้ แต่ถ้าไหว้ที่อยู่สิ่งที่เราเคารพบูชาก็อย่างนี้เลยจรดนี่จรดนี่จรดนี่อย่างนี้เลย เห็นไหมคุณโยม อันนี้เวลารับของกับเราเนี่ยทำไง นี่ ไม่มีความจริงใจเรามองดูแค่นั้นก็แสดงว่าไม่ได้ให้ความเคารพเรา ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นพระ ซึ่ง เป็นพระที่ได้รับการอุปัชฌาย์เนี่ย ไม่ใช่สงฆ์สมมุตินะสงฆ์สมมุตินะสงฆ์สมมุติเนี่ยคือในตามเรื่องราวต่างๆของ ภาพยนตร์หรือจะเป็นเรื่องราวของการแสดง เราเนี่ยคือสมมุติสงฆ์สมมุติสงฆ์ก็คือ พระ อริยเจ้า เหมือนเปรียบเหมือนพระอริยเจ้า แต่ไม่ใช่ เราแค่เป็นพระอุปัชฌาย์เป็นพระเฉยๆ พระภิกษุ เป็นคำนำหน้านาม นะ ก็ ต้องควรแก่ความเคารพในจุดนี้ จ้าคุณโยมป้าอ่อน เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยม สาธุครับนั่นแหละ นี่แหละคือเป็นลักษณะของทุกคนที่ว่าถ้าเข้าใจในส่วนนี้ถ้าเรามีจิตใจที่อยากเขาเรียกว่าให้ความเคารพนะ ให้ความเคารพคือซึ่งกันและกันเนี่ย นะ เหมือนกับเราให้เกียรติกันเนี่ยไปมาลาไหว้พอเราเนี่ยเราเจอกันเนี่ยสวัสดีจ้า คือรุ่นราวคราวเดียวกันสวัสดีจ้า ใช่ไหม นั่นแหละ เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมเชอรี่ นั่นแหละ คือเป็นลักษณะนี้แหละที่เราพูดถึงว่าการ ที่ทุกคนนั้นให้ความเคารพแล้วก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนั้น มันเป็นสิ่งที่ดีในทางสังคม นะเพราะว่ามนุษย์คือสัตว์สังคมนะพระญาณโยม นะ มนุษย์คือสัตว์สังคมที่ต้องอยู่ร่วมด้วยกัน ด้วยความผาสุก เราไม่ต้องมีประการไปเข่นฆ่ากันหรอก ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะดีแล้ว นะ การเข่นฆ่าก็มีแต่ ต่างฝ่ายต่างสูญเสีย ก็เหมือนกับ อย่างที่เราสวดมนต์เมื่อตะกี้เนี่ยคืออะไร เกิดขึ้นใช่ไหม ชาติปีทุกขา ความเกิด ก็เป็นทุกข์ ชราปีทุกขา ความแก่ ก็เป็นทุกข์ มรณัมปีทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขา ความเศร้าโศกลำพันธ์ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ และสรุปว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้เรานั้นนะรู้จักความทุกข์ ทุกขัง อนิจจัง อนัตตา ความทุกข์คือความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นได้ตลอด ไม่เที่ยงในที่นี้หมายถึงมันเกิดขึ้นได้ตลอด อยู่ดีๆคนที่มั่งมีร่ำรวย เดินทางในที่ผิด ฮวบ มีชื่อเสียงโด่งดัง เดินทางในที่ผิดฮวบ เราถึงบอกไง มันไม่เที่ยง และทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีตัวตน อนัตตา ย่อมมีวันดับสูญสลาย ไปตามกาล กาลในที่นี้หมายถึงเวลา นะขนาดองค์สมเด็จพระ